เรื่อง นกผีสิง และผู้ใหญ่สิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณตายอดนะครับ ส่วนคุณตายอดนั้น เป็นตาของผู้เล่าเอง ดังนั้น จะเรียกสั้นๆว่าตายอดนะครับ เมื่อสมัยตายอดแกยังหนุ่มๆ แกจะชอบหาปลาหานกมาต้มยำทำแกงที่บ้าน อยู่บ้านนอก ไม่ค่อยต้องซื้ออะไร ออกนอกทุ่งไปหนองน้ำก็มีแต่อาหารเพียบ และเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วเข้าครัว เดี๋ยวก็ส่งกลิ่นหอมฉุยเป็นกับข้าวมื้อเย็น กินกันจนอิ่มหนำสำราญ ทีแรก ก็แค่หาพอกิน แต่พอหลังๆมา ตายอดแกก็หามาขายด้วย ได้เงินเก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าให้ครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ของแกก็ได้รับเช่นกัน ทุกคน ต่างพากันรักตายอดเป็นอย่างยิ่ง ตายอด แกก็ช่วยเหลือทุกอย่าง วันหนึ่ง แกไปลงลอบดักปลาที่หนองน้ำกว้างใหญ่หลังหมู่บ้าน เสร็จแล้ว เกิดมีนกเป็ดน้ำตัวหนึ่งติดลอบดักปลาของแกเข้า ตา แกเลยปลดมันออกมา ปรากฏว่า นกตัวนั้นมันตายไปเสียแล้ว ตาก็เลยเหวี่ยงมันขึ้นไปบนฝั่ง พอดีไอ้ด่างหมาตัวที่ตาแกเลี้ยงไว้ มันก็ตามมาด้วย และมัน ก็ได้ขับเอาเป็ดไปกิน ส่วนตานั้น แกก็ไม่ได้ว่าอะไร พอเดินไปหาลอกดักปลาอันที่สอง แกก็เห็นว่า ใกล้ๆกันนั้นมีรังนกเป็ดน้ำอยู่รังหนึ่ง มีลูกนกอยู่3ตัว แต่ละตัว ก็ยังเล็กๆกันอยู่เลย แล้วมัน ก็คงจะคอยแม่ของมันอยู่แน่ๆ ตายอด แกก็เข้าใจดีเลยว่า ตัวที่ติดลอบดักปลาของแก น่าจะเป็นแม่ของพวกมัน เลยทำให้ไม่ค่อยสบายใจยิ่งนัก แก ก็ได้เฝ้าดูมันว่า เมื่อไหร่แม่มันจะกลับมา เพื่อจะไม่ใช่ตัวนั้น รอจนมืดค่ำ ก็ยังไม่เห็นกลับมาตายอดแกเลยมั่นใจเลยว่า คงเป็นนกตัวนั้นอย่างแน่นอนคือตัวที่ตายไปแล้วนั่นแหละ ก็คือแม่ของมัน เมื่อไม่มีแม่แล้ว ลูกนกจะอยู่ได้อย่างไง มันก็ต้องตายแน่ๆตายอด แกเลยลงเบ็ดไว้แล้วก็กลับบ้าน พอตกกลางคืน ตายอด ก็กลับมาดูเบ็ดที่แกปักไว้ และก็มีปลาติดอยู่บ้าง แก ก็ปลดมาแล้วก็เกี่ยวเหยื่อใหม่ เขา จึงได้เดินไปดูเบ็ดคันอื่น ดึกสงัดในคืนนั้น แกกำลังจะกลับบ้าน และได้เดินผ่านรังนกเมื่อเช้า แกกลับพบว่า แม่ของมันได้กลับมาแล้ว แกดีใจเป็นอย่างมาก เลยเพ่งดูให้แน่ใจ แกถึงกับช็อกและตกใจกับสิ่งที่เห็น นกเป็ดอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้น แม่มันก็ไม่ใช่แล้ว แก เริ่มใจคอไม่ดี มือไม้สั่นกับตอนที่เห็นเนี่ย ก็กลับเห็นว่ามันยืนจ้องตาแกอยู่แล้ว สองตาของมันเปล่งสีแดง น่ากลัวตาโตถลนเชียว ขยับปีกทำตาจะจู่โจม ตายอดแกก็เพ่นสิครับ จำเอากระหืบกระหอบกลับบ้านอย่างหน้าตาตื่น ตาแกเลยได้เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง และญาติพี่น้อง ก็ได้ยินทั่วหน้า แต่กลับไม่มีใครเชื่อว่า สิ่งที่ตาแกเล่านั้น มันเป็นเรื่องจริง บางคนบอกว่า ตายอดแกตาฝาด บางคนก็บอกว่าแกง่วงนอน สรุปแล้ว ทุกคนไม่มีใครเชื่อแก เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ตาแกกลัวเป็นอย่างมาก ไม่ออกไปลงเบ็ดหรือวางลอบดักปลาตั้งหลายวัน ไม่ใช่เว้นแต่เฉพาะตอนกลางคืน กลางวันแกก็ไม่ไป นี่ ก็ปาไปตั้ง 7-8 วันแล้ว เมื่อความหวาดกลัวของแกได้หายไปแล้ว แก ก็ได้กลับไปลงลอบดักปลาใหม่เหมือนเดิม พอไปถึง แกก็ไปหารังนกก่อนอันดับแรก กลับไม่เห็นลูกนกเหล่านั้นแล้วเหลือแต่รังว่างเปล่า ตาแกก็คิดว่ามันคงแข็งแรง และออกหากินกันเองได้แล้ว แกค่อยเบาใจหน่อย ตอนนั้นแกคงคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ตกเย็น แกก็ออกไปดูลอบดักปลาของแกว่าปกติไหม มีปลาติดหรือไม่ เมื่อไปถึง ปรากฏว่าไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียว เหยื่อที่เกี่ยวไว้ก็ยังอยู่ ไม่มีปลามาตอดกินเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก ตั้งแต่หาปลามา แกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ พอดูหมดแล้ว แกก็กำลังจะกลับบ้าน ทันใดนั้น กลับได้ยินเสียงนกเป็ดมันร้องกันอยู่ แก ก็ส่องไฟดูตามป่าหญ้า ตายอดแกก็ไม่เห็นอะไร ก็นึกเอะใจว่า ทำไมได้ยินแต่เสียง พอแกส่องไฟไปอีก เสียงมันก็เงียบ พอออกเดินก็ร้อง ก็ทำให้ตายอด แกได้ส่องไฟไปหาต้นเสียง แต่ครั้งนี้แกกลับเห็นว่า พวกมันอยู่กันในน้ำดำผุดดำว่ายกันอยู่ แต่เจ้าพระคุณเอ้ย นกเป็ดสีดำตัวใหญ่ โตอย่างกับนกยักษ์ ลำตัวของมันเต็มไปด้วยเลือด ขนาดของมันใหญ่กว่าตัวเมื่อวานหลายร้อยเท่า ตัวใหญ่จนน่ากลัว มีตาแดงฉานกันทุกตัวเลย มีทั้งหมด4ตัว แกเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ตายอดยืนแข็งทื่อ ไอ้ด่างที่ตามไปด้วย มันกลับเห่าหอน ยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เสร็จแล้ว ก็วิ่งหางกันจุกกล ทั้งคนทั้งหมา แต่ยังไม่ไปถึงไหน ไอ้ด่างมันก็นอนแน่นิ่ง ตายอดยืนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น จู่ๆมันก็ลุกพรวดร้องเสียงแปลกๆมันไม่ใช่เสียงหมาแต่กลับเป็นเสียงเป็ดร้อง มันร้องอยู่ 3-4 ครั้งแล้วก็พุ่งตัวไปข้างหน้าพุ่งลงหนองน้ำแล้วได้จมดิ่งหายไป แก รีบกระโดดลงไปช่วย นั่นแหละครับมันถึงได้รอดขึ้นมาได้ นั่น ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า มันคืออะไรกันแน่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่านกเป็ดผีสิง มันมีจริงหรือไม่ เรื่อง นกผีสิง และผู้ใหญ่สิง ส่วนเรื่องที่สองนี้นะครับ ชื่อเรื่องผู้ใหญ่สิงห์ เรื่องนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัด ผมขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับ ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่า มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งชื่อผู้ใหญ่สิงห์ ผู้ใหญ่สิงห์คนนี้เป็นคนเข้มงวดกวดขันเป็นมือปราบตัวฉกาจกันเลยทีเดียว พวกโจรไม่ชอบ แต่ชาวบ้านชอบ ผู้ใหญ่สิงห์อายุวัยกลางคนแล้วครับ ผู้เป็นเมียก็เป็นห่วง ไม่อยากให้แกเข้มงวดจนเกินไป ก็ห่วงนั่นแหละ วันดีคืนดี อาจจะโดนพวกที่ไม่ชอบทำร้ายก็ได้ แต่แก ก็ปล่อยไปไม่ได้ครับ ช่วงนี้เสือร้ายมันปล้นจี้ชาวบ้านเป็นว่าเล่น แก ก็เลยคอยส่งข่าวให้ตำรวจรู้อยู่ตลอด ส่วนในหมู่บ้านก็มีที่เป็นพวกสมุนโจรอยู่อย่างเสือเข้ม ที่โดนตำรวจยิงตายไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันก็ยังมีลูกน้องอยู่ในหมู่บ้าน 3-4 คน หลังจากที่ลูกพี่มันดับไปแล้ว ปล้นใครไม่ได้ก็ได้หันไปเป็นโจรขโมยวัวควายของชาวบ้านไปขาย บ้างก็เอาไปเชือดที่กลางป่าลึก ที่ห่างไกลจากหมู่บ้านหลายตัว พวกนี้ รวมวัวควายชำแหละแล้วก็เอาเนื้อไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่สิงห์ ก็จ้องจะปราบพวกนี้อยู่แล้ว แก ก็ได้รายงานให้ตำรวจรู้ ตำรวจก็มาจับไปสอบสวน แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องปล่อย เพราะไม่มีพยานหลักฐาน ใครจะกล้าเป็นพยานนะครับ ก็กลัวกันทั้งนั้น พวกนี้ถ้ามันหลุดมาได้ มันก็จะกลับมาล้างแค้น อยู่กันไม่เป็นสุขทั้งครอบครัว ไม่ว่าพระนี้จะคุ้มครองดูแลคนดีอย่างผู้ใหญ่สิงห์ได้ดีขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็มีบ้างเวลาละนา ที่พระท่านเผลอก็เลยทำให้ผู้ใหญ่สิงห์คนดีของหมู่บ้าน นอนตายแช่น้ำอยู่ชายคลองลำประโดง ห่างจากบ้านของแกไม่กี่ก้าว เรียกว่า แกจะเข้าปากทางบ้านของแกอยู่แล้ว เขาว่ากันว่า มันยิงตอนที่แกกำลังจะข้ามสะพาน ตอนนั้น โดนยิงสะล่วงตกน้ำเลย พอทุกคนได้ยินเสียงปืน ก็ต่างวิ่งกันไปดู คนที่เล่าเรื่องนี้บอกว่า ยังจำภาพผู้ใหญ่นอนตายได้ติดตา แกนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อคอกลมสีน้ำตาล แกเพิ่งกลับมาจากไร่นาเท่านั้น ในตัวแกก็มีปืนนะ แต่ไม่มีโอกาสได้สู้ เพราะไม่ทันได้รู้ตัว เพราะมันได้ซุ่มอยู่พุ่มไม้มาก่อนแล้ว ตอนนั้นเวลาก็ใกล้ค่ำแล้วซะด้วย ความตายของผู้ใหญ่สิงห์ ทำให้หนาวสะท้านกันทั่วหมู่บ้าน ว่ามันโหดเหี้ยมมา ไม่ว่าใครก็กลัว เดากันไปต่างๆนานาว่า ใครเป็นคนปิดชีพผู้ใหญ่คนดี แต่ก็ไม่มีใครพูดดังหรอก ซุบซิบกันระหว่างคนที่รู้จักสนิทสนมกลมเกลียวกันเท่านั้น และชาวบ้าน ก็สงสัยอาจจะเป็นไอ้โจรขโมยคนหนึ่ง ที่โดนผู้ใหญ่แจ้งตำรวจลากตัวไปสอบสวน แต่มันก็รอดกลับมาได้ สงสัย มันมาจัดการปิดบัญชี คนคนนั้น ชื่อนายโขน เจ้าโขนนี้ตัวสูงใหญ่ ผิวดำคล้ำผมยาว อายุตอนนั้น น่าจะราวๆ40ไอ้คนนี้มีพวกกันอยู่หลายคน ตัวดีๆกันทั้งนั้น มัน กำลังจะตั้งตัวเป็นลูกพี่ใหญ่ แต่มีเขา พ่อตาและแม่ยาย เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้โขนเป็นคนดี ไม่เคยรักเล็กขโมยน้อย ปืนผาหน้าไม้อะไรไม่เคยมีพอพบค่ำก็นอนอยู่ในบ้าน ไม่อย่างนั้น ก็ไปหาเหล้ายาปลาปิ้งนิดๆหน่อยๆตามประสาผู้ชาย ผู้ใหญ่สิงห์ ตายแล้วก็ยังจับคนยิงไม่ได้ วิญญาณของแกคงโกรธแค้น เหมือนกับว่าวิญญาณกำลังหาอยู่ว่าใครเป็นคนทำแกกันแน่ พอตกดึกภายในบ้านของแก ก็จะได้ยินเสียงคล้ายๆนกอะไรสักตัว มันร้องเป็นเสียงแปลกๆและบางคนก็ว่ามันไม่ใช่เสียงนก แต่เป็นเสียงร้องไห้ เลยพุ่งไปที่ผีผู้ใหญ่สิงห์ ชาวบ้านได้บอกว่า วิญญาณแกคงจะเสียใจ ร้องรำไห้คร่ำครวญ นอกจากเสียงประหลาดนี้แล้วก็ยังมีเสียงโดนย่ำใบไม้แห้งพวกใบไม้ไผ่ ใบมะขามเทศ ละแวกหลังบ้านของผู้ใหญ่ ที่เป็นสวน แล้วมันเสียงใครเดินกันล่ะ เสียงนี้ ยิ่งทำให้เพื่อนบ้านกลัวคิดได้สองอย่างคือ เสียงผีเดิน หรือว่าเสียงคนร้ายที่จ้องมาขโมยควายของชาวบ้าน ค่ำคืนนั้น เจ้าโขนก็ออกมาจับกบจับปลาและได้มานั่งดื่มที่ร้านยาดองประจำของมัน ไอ้โขน คนที่ต้องสงสัยที่ยิงผู้ใหญ่บ้านเมาเข้าไป ก็พลั้งปากทำนองว่า คนอย่างผู้ใหญ่สิงห์ตายซะได้ก็ดี อยู่ก็เกะกะขวางทาง เจ้าของร้านและชาวบ้านที่มานั่งดื่มอยู่ตรงนั้น ก็ได้ยินกันหมดทุกคน แต่ทุกคน ทำเหมือนไม่ได้ยิน แต่ระหว่างทางขากลับนั้นเขา ก็ได้เดินผ่านทุ่งนา ซึ่งเป็นที่นาของผู้ใหญ่สิงห์ ที่แกไปก่อนตายนั่นเอง แต่แล้ว มัน โดนยิงเข้ามาที่ขาขวาตรงน่อง ถึงกับร้องรั่นเสียงหลง ลูกปืนไม่ได้ฝังในหรอก มันถากน่องไปเป็นแผลเลือดไหลเหมือนกับโดนขวานเฉาะ มันพยายามมองหาแต่ไม่เห็นมือปืน ตรงนั้นเป็นที่โล่ง ไม่มีต้นไม้ไม่มีป่าไม่มีหลุมบ่อที่หลบซ่อนตัว เขา ไม่ยอมรับว่าโดนผียิง มัน ได้เดินขากระเพกกระเพกกลับบ้าน หลังจากที่มันโดนยิงแล้วไอ้โขน มันก็ไม่กล้าออกจากบ้าน ได้แต่นั่งกอดปืนอยู่ที่นอน จนเมียของมัน ไม่กล้านอนด้วย ไต่โหงขึ้นมาจะทำยังไง ไอ้โขน มันก็ไม่พอใจ เมื่อหมดความอดทน เมีย จึงได้หอบข้าวของหนีไปอยู่บ้านพ่อกับบ้านแม่ หลังจากเมียของมัน หนีกลับบ้านไปแล้วไม่กี่วัน ไอ้โขน มันก็โดนยิงตายในมุ้งของตัวเอง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาตรวจดู จึงสรุปได้ว่า ไม่ใช่ทำปืนลั่น ลูกปืนยังอยู่ครบ แต่มีคนยิง และปิดชีพด้วยนัดเดียวและก็โป้งเดียวด้วย1 เดือนต่อมา ชาวบ้านก็ได้ทำบุญล้างบ้าน หวังปัดสิ่งชั่วร้ายไปให้พ้น และแล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ชายคนหนึ่ง ท่าทางเข้มขรึมตัวสั่น เรียกหาเมียผู้ใหญ่สิงห์ ให้เข้าไปหา เมียผู้ใหญ่เขาอยู่แถวนั้นคนเขาก็เรียก ให้แกเข้าไปนั่งข้างหน้าชายคนนั้น เขา ก็พูดออกมาเป็นเสียงนั้น ช่างเป็นเสียงที่คุ้นหูจริงๆใช่แล้วครับ นางจำได้ว่านั่นเป็นเสียงของสามีเธอนั่นเอง ชายคนนั้น ได้ร้องให้โห่เขาบอกกับเธอว่า ดูแลตัวเองให้ดีนะ อยากมีสามีใหม่ ก็หาคนดีๆนะ ตอนนี้ เขาไม่มีอะไรจะห่วงอีกแล้วเพราะว่าไอ้คนที่ยิงเขา มันก็ได้ตายไปแล้ว เขา ได้กำชับให้ภรรยาว่าเก็บปืนของเขาไว้ให้ดีๆเอาไว้ปกป้องรักษาตัวแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำไปให้ด้วยอยากจะกินแกงหน่อไม้กับส้มตำฝีมือของเธอจริงๆเมียผู้ใหญ่ ถึงกับปล่อยโฮออกมา เพราะที่กล่าวมานั้นเป็นอาหารที่สามีเธอชอบกินที่สุด เธอ ได้ร้องไห้จนสลบไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา ก็ได้มาอยู่ที่บ้านของเธอแล้ว ด้วยความที่คิดถึงผัว นางจึงไปดูปืนที่ให้รักษาไว้ แต่กลับเป็นว่า ปืนกระบอกนั้น ได้บรรจุกระสุนเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อย เพราะว่าใส่บรรจุไว้เต็มหมด แต่ปรากฏว่า ลูกปืนได้หายไป2 ลูก นางก็แปลกใจว่า ไม่ได้เอาไปยิงอะไรที่ไหนเลย แล้วลูกปืนมันหายไปได้อย่างไร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองเรื่อง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ